สวัสดีค่ะ วันนี้รายการท่องทุ่งจะมาเล่าเรื่องตำบลทุ่งตะไครค่ะ ตำบลทุ่งตะไคร เป็นตำบลหนึ่งที่ตั้งอยู่ในอำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร ลักษณะภูมิประเทศของอำเภอทุ่งตะไครส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่ม โดยมีคลองสำคัญไหลผ่าน คลองปากน้ำตะโก คลองเขาปีบ และคลองตะโก ยกเว้นพื้นที่ด้านตะวันออก จะเป็นพื้นที่ราบสูงบางส่วน ตรงกับบริเวณหมู่ 4 พื้นที่ส่วนใหญ่ใช้เป็นพื้นที่ตั้งชุมชน และพื้นที่เกษตรกรรม
ประวัติความเป็นมาของตำบลทุ่งตะไคร เดิมตำบลทุ่งตะไครเรียกว่าบ่อตะไคร ต่อมามีประชาชนเข้ามาอาศัยอยู่มากขึ้น ประกอบกับพื้นที่เหมาะแก่การทำนา ประชาชนจึงบุกเบิกเพื่อขยายทุ่งนา เพื่อปลูกข้าวมากขึ้นจนกลายเป็นทุ่งกว้าง จึงเปลี่ยนชื่อมาเป็นทุ่งตะไคร้ และเพี้ยนมาเป็นทุ่งตะไคร้จนมาถึงปัจจุบัน สถานที่สำคัญ สถานที่สำคัญ วัดธรรมถาวร วัดธรรมถาวรตั้งอยู่บริเวณหมู่ที่ 3 ของตำบลทุ่งตะไคร ใกล้กับสถานีรถไฟปากตะโก วัดธรรมถาวร ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านตำบลทุ่งตะไคร โดยมีเจ้าอาวาสคือ พระมุนีสารโสภณ วัดธรรมถาวร สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2457 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพระอธิการคง นานโท เป็นผู้บุกเบิกสร้าง เดิมทีชื่อวัดดอนโตนด ต่อมาปี พ.ศ. 2465 สมเด็จพระสังฆราช วชิรญาณวงศ์ เสด็จจากวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ประทานนามว่า วัดธรรมถาวร มีความหมายว่า ศาสนสถานที่ยึดมั่นในธรรมอย่างมั่นคง